สวัสดีครับ หนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับผม วิถีชนคนเฝ้าสวนครับ วันนี้ก็ กินข้าวที่ขนำนะครับที่ แล้วก็ได้อัดคลิปวิดีโอเป็นครั้งแรกนะครับผมตั้งแต่อยู่ขนำพักเที่ยงนะครับ เสร็จภารกิจก็เพิ่งจะ ทำโน่นนี่นั่นนะครับ ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับข้าวเช้าข้าวเที่ยงมื้อเดียวกันนะครับ ผมวันนี้ เมื่อเช้าก็ได้เพกามานะครับสามสี่ฝักนะเผาเป็นที่เรียบร้อย ได้ประมาณหนึ่งกิโลได้นะครับ ผมเอาไปแช่ตู้เย็นที่บ้าน แล้วก็ไอ้นี้ ถ้วยหนึ่ง นะครับเดี๋ยวกำลังกินพอดีเลยนะครับ เพกา แล้วก็ดอกมันด้วยนะครับ ดอกมันต้มต้มนะครับ ดอกต้ม นี่ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ แล้วก็มีหัวหอม หัวม่วงหัวม่วงนะครับผม ในของในสวนทั้งนั้นนะ แล้วก็นี่น้ำพริกตำเองฮะ ไม่ได้ละลายแม่น้ำนะ <laughs> แล้วก็มีแกงหน่อไม้ นะครับหน่อไม้สด ผมจะเน้น พลาสติกนะครับของแล้วก็เป็นพวกสแตนเลสหรือว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่ใช้ขนำนะครับ เวลาหล่นจะได้ไม่แตกนะครับ เผื่อว่าเวลาแห้ง เดินสะดุดอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็มีน้ำพริก ปลาร้าสมุนไพรนะครับ ที่คุณน้าฝากมาจาก สารคามพุ่นนะสารคามนะครับผม ของผู้ใหญ่แหม่มของผู้ใหญ่แหม่ม ลองชิมดูครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับผม ก็ วันนี้หุงข้าวเองหุงข้าวที่ขนำไปที่บ้านข้าวไม่ร้อนนะก็เลยต้องหุงข้าวร้อนๆกินนะครับ มากินด้วยกันครับผม ก็ สบายๆนะครับ นี่บรรยากาศขนำก็วันนี้ ครั้งแรกเลยนะครับ ที่ที่กิน ใช้ อันนี้เลยนะครับผมมาครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องหนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับ ผมชอบนั่งอย่างเงี้ยถ้าว่านั่งแบบสบายๆ <laughs> ก็ ลงมาจากป่ายางนะครับ แล้วก็ได้นี่ เพกา ต้องจิ้มน้ำพริกนะครับ จะเอาไปแกงคั่วปลาดุกหรือว่าแกงอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมชอบกินแบบนี้นะ การที่เราจะกินเพกานะครับ เพกาที่เขาจะมีรสเผ็ดร้อน ถ้าหากว่าเรากินน้ำพริกที่เผ็ดมากนะครับ เราจะกินได้ไม่เยอะ ประมาณสักชิ้นสองชิ้นนะครับ รับรองว่าหาน้ำอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการตำน้ำพริกนะครับ ต้อง ตำแบบอย่าให้เผ็ดเกินนะครับ น้ำพริกถ้าอร่อยต้องกะปิระนอง นะครับ สุดยอดมาก แต่ว่านี่ไม่ใช่ครับ มาครับ วิถีชนคนเฝ้าสวนวันนี้กินข้าวด้วยกันครับ เที่ยงกว่าๆแล้ว กินข้าวร้อนๆขนำ เดี๋ยวถ้าใครมาเที่ยวก็คงจะได้นั่งกินกับผมตรงนี้นะครับพี่ๆน้องๆของเพื่อน บรรยากาศ ช่วงนี้น้ำก็ ลดเร็วนะครับ มาอยู่ไม่กี่วันผมนอนเฝ้ากลัวจะท่วม ตอนนี้ลดลงไป เยอะแล้วครับเหลือประมาณครึ่งคลองแล้วนะครับ ดอก ดอกพุ่มๆอย่างนี้กินได้ บางคนไม่ชอบก็กินไม่ได้ฮะ เมื่อก่อนผมว่า กินไม่เป็น พอกินเป็นก็ ชอบ มันแน่นดีครับ ขมิ้นขาว ฝีมือการปลูกของเองนะนะ อืม มี หลานๆ เอฟ ซี บอกว่า อยากให้ทำ อาหารที่ขนำ กินบ้าง พอดีผม เพิ่งจะทำอะไรให้มันลงตัวครับก็ คลิปต่อไปนะครับก็คงจะ ได้ทำแน่นอน ก็หาวัตถุดิบก่อนนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาทำกินดีนะ แต่ผมเล็งไว้แล้วผักเหลียง <laughs> รอบๆนะในข้างๆขนำเนี่ย ช่วงนี้ผักเหลียงออกเยอะมาก นะครับ คือกำลังเริ่ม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 ออกนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าฝนตกแล้วก็มีแดดออกนี่ผักเหลียงก็ จะเริ่มออกออกดอก แต่ว่าใบก็ยังยังเล็กๆอยู่นะครับยอดยังกินไม่อร่อยนะครับผักเหลียงก็ต้องกินแบบใบ เพลาดเพลาดหน่อย นะครับผม เดี๋ยวก็เก็บให้ดูผักเหลียงผมไม่ได้เก็บมา มาแล้วครับนี่นี่ ผักเหลียงนะครับถ้าหากว่า จะกินนะครับยอดแบบนี้ครับกินอร่อย นี่ครับ ใบเพลาดเพลาดนี่ครับแต่ถ้าหากว่าอ่อนมากกว่าอ่อนแบบนี้นะครับกินไม่อร่อยนะครับแต่นี่สามารถเก็บได้เพราะว่ามันเป็นยอดเดียวกัน แต่ว่าของผมนะครับรุ่นนี้เยอะมากนะครับช่วงนี้นี่ นะครับ เนี่ยใบเพลาดผักเหลียง เป็นราชินีผักพื้นบ้านนะครับ เก็บมาตรงนี้ตรงนี้ <laughs> มาครับกินข้าว ตามสไตล์คนเฝ้าสวน ลืมไปเอาน้ำปลา พอแล้ว ชิม ขออภัยครับ ชิมไอ้ ปลาร้าหน่อย ผมก็กินนะครับเมื่อก่อนไม่ไม่กินปลาร้า เคาะจานเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วย ลืม <laughs> ไม่มันไม่ได้เคาะเคาะจานนะครับ เคาะเคาะเคาะถ้วย ก็อร่อยดีครับ ขอบคุณคุณน้าด้วยที่ส่งมาจาก สารคาม วันนี้มัน อากาศที่บ้านนะครับมีแดดลมพัด ฝนขึ้น ผักของผมนี่ ไม่ต้องล้างก็ได้ ปลอดฝุ่นปลอดอะไรเพราะว่าฝนตกทุกวัน เก็บมาก็กินได้เลยนะแต่ถ้าหากว่าเยอะๆก็ต้องล้าง แต่นี่ผม เก็บมาให้ดู ผักเหลียงก็กินสดๆได้นะครับเป็นผักแหนมได้ ไปก้าไปก้า กว่าจะเสร็จงานในแต่ละวัน น้ำพริกต้องมีแบบรสชาติเปรี้ยว และก็หวาน นิดนะครับแล้วก็เผ็ดหน่อยๆมันจะเข้ากับเพกา ทำลาบอร่อย เขาว่ากันนะครับ <laughs> ที่นอนผม ไม่ต้องเปลืองพัดลม น้องแนนเรียนออนไลน์อยู่นะครับ เมื่อเช้าก็มาเยี่ยมแป๊บนึง ช่วงนี้ผมกำลังเผา เพกาอยู่นะครับ เคน ก็อยู่เนี่ยบรรยากาศสวน เมื่อเช้าไปดูรังสาดที่ต้นด้วยหล่นหมดแล้ว ไม่คุ้มเลยปีนี้ครับ รังสาดผมได้กินประมาณสัก สิบโลได้นะครับที่ที่เป็นเป็นประมาณเกือบสองร้อยโล แต่ว่าที่เอามากินประมาณ เกือบยี่สิบโล เอาไปแจกนะครับสามารถ เสียดายหล่นหมดเลยฝนตก ปกติเดือนสิบ ก็จะพาไปทำบุญที่ระนองอย่างที่ผมเคยบอกไว้ ปีนี้ผลไม้หมดเลยจำปานี่หล่นเน่า เหลือประมาณสัก เจ็ดแปดลูกได้ ผม ห่อไว้ ลูกสองลูกนะเดี๋ยวจะ เอาอัดคลิปลง YouTube นะการกินจำปา ใครอยากกินเป็นในว่าจำปา อืม พัฒนา ผมเป็นคนที่ติดทิชชู่ครับ สมัยก่อนนี่ สมัยนักเรียนนะ กินคนเดียวอยู่แล้ววันนี้ครับ ไม่มีเพื่อน อยู่คนเดียวทุกวันนะ หน่อไม้ กินข้าวไม่ตรงเวลาเลย นิสัยเสียครับ ใครที่ กินข้าวเช้าเป็นเวลาผมยอมรับว่าสุดยอดมากเลยครับ ผมนี่ เนี่ย สิบเอ็ดโมงครึ่งอะไรพวกนี้ ถึงจะได้กิน ก็ดีเหมือนกันนะชีวิต ดีแบบบ้านๆแบบสวนๆแบบป่า <laughs> ก็ระมัดระวังโควิดกันด้วยครับวันนั้นไปฉีด อะไรนะแอตราไหม ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยครับ ไข้เลยผมนะครับหนึ่งคืน ตาเล็กก็บอกว่าเริ่มมีอาการทีหลังเหมือนกันนะนอนไม่หลับสามวันแล้วแต่ว่านอนไม่หลับ แล้วก็จะมีอาการปวดเมื่อยตาม ตามตัวอะไรพวกนี้ มันก็อาจจะเป็นผล ข้างเคียง นะครับที่เราได้รับจากการฉีดวัคซีน เพราะว่ามันยังไม่ครบสิบสี่วันนะครับผมเองก็อยากจะไปละนองนะแต่ว่า ไปเยี่ยมคุณแม่คุณพ่อพี่น้อง ญาติญาติ ต้องรอให้ ครบสิบสี่วันก่อนนะเพราะว่าผมฉีดวันที่หก วันนี้วันที่สิบหก สิบวัน วันสี่วัน วันนี้ก็ วันหวยออก คลิปผมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมผม ส่วนมากวันหวยออกนี่ผมจะจะได้ลงนะครับผม แต่งวดนี้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะออกอะไรนะขอเติมข้าวนิดนึงครับผม ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ คนจนๆก็ไม่ได้หวังอะไรก็ต้องหวังเรื่องอย่างแบบนี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับผม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็คงจะต้องไปอวนยาง เพราะว่าฝนมันมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวกินสัก นิดนึงก็คงจะต้องลากันนะครับเพราะว่าผมต้องรีบรีบกิน ฝนตั้งเขามาแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกินเสร็จก็ต้องวิ่ง อวนยางให้มันแข็งเร็วครับ จะได้ไม่ขาดทุน วันนี้ลงทุนไปก็แรงครับแรง ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับการติดตามติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชย นะครับ วิถีชนคนเฝ้าสวน ไม่ว่าจะอยู่ ต่างประเทศหรือว่า ในประเทศไทยนะครับผมทุกภาค ใต้เหนือออกตกอีสาน นะครับผม กลาง ก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กัน อย่างน้อยๆผมเองก็ จะได้รู้ว่ามีเพื่อนนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ แล้วก็คอยติดตามความเป็นอยู่ของผม นะครับ เพราะว่าบางที ผมทำอะไรคนที่บ้านเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ผมไม่ค่อยได้บอกใครนะบางทีทำก็ อยากทำนู่นนี่นั่นก็บางทีก็คิดก็ทำเลยนะก็ไม่ไม่ไม่ได้อะไรแต่ว่าที่สำคัญคือไม่เดือดร้อนใครนะครับแล้วก็ เรา สร้างสรรค์มากกว่าทำลายนะครับผมทำลายสมองผมไม่ค่อยมีนะครับอยากสร้างสรรค์มากกว่าเพราะฉะนั้นเวลา ผมคิดอะไรได้ผมก็จะทำเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่อยากให้มันผัดวันประกันพรุ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ เข้าใจนะครับก็ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์ด้วยนะครับวิถีชนคนเฝ้าสวน ก็ขอบคุณนะครับที่มีการติดตามเพิ่มเติม ขึ้นนะครับในทุกๆวัน นั่นคือกำลังใจของผม นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย นะครับในช่วงโควิดอย่างนี้ก็ ของผม มีตลอดนะครับพกตลอดนะ แล้วก็แมส ที่ขนำก็แขวนแขวนไว้นะครับมีในย่ามอะไรนะผมจะพกไว้ตลอดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ก็กินข้าวกับอันนี้น้ำพริก เพกาลิ้นฟ้านะครับเหลือเยอะนะครับเนี่ยผมชอบกินเล่นบางทีนะครับก็ แล้วก็แกงอะไรต่างๆก็เป็นวิถีชีวิตคนเฝ้าสวนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อก็มีความสุขทุกคนนะครับผมขอให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับถ้ามีโอกาส กระนำผมก็คงจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะโฮมสเตย์ได้แล้วนะครับถามว่าครัวเล็กๆแต่ว่าผมคนเดียวก็ สบายนะครับน้องแนนอะไรก็มากินข้าวอะไรกัน นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบไปนู่นนะครับ กวนยางกวนยาง เจอกันใหม่นะครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ สู้ๆกินต่อกินต่อ